นะครับเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบห้านะครับ ตุลาคมนะครับ ผมพามาเลาะเบิ่ง ราคางัว โอ้งามๆนี่ของไผเนาะครับพ่อนี่
ว่าจะมันฟ้า
เจ้าของบ่ใครอยู่นำงัวเนาะ ได้บ่ครับ เบิ่งครับพ่อค้านายฮ้อย พ่อแม่พี่น้องเฮาก็เริ่มเข้ามาเลือกซื้อเลือกหา งัวเข้าเลี้ยงแล้วนะครับ หลังจากออกพรรษาแล้ว มีพื้นที่เลี้ยงเกี่ยวข้าวดอแล้วก็ เพิ่นก็เริ่มเข้ามาเลือกซื้อเลือกหา เท่าไรล่ะครับนี่ขาวๆนี่ เพิ่นฮ้องเท่าใดล่ะหึ
เจ้าถามถึงว่าจ่อยแล้วเจ้าเนี่ย
เท่าใดบ่ครับ
อนุรักษ์ของจ่อยบ่อนุรักษ์ของแท้
เท่าใดล่ะครับเจ้เพิ่นว่า
จักว่า
โอ้กำลังซื้อขายกันอยู่กำลังต่อราคากัน ราคาเบิ่งราคางัวนะครับ หลังจากออกพรรษาแล้ว โตก็เจ้าของบ่ค่อยอยู่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากเลือกซื้อเลือกหาก็เข้ามาเลือกที่ตลาดนะครับเด้อเพื่อ บ่ผิดพลาดนะครับ นี่ผมก็ถ่ายทำเพื่อเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเฮา ได้การตัดสินใจเบิ่งราคาคร่าวๆเนาะครับเนาะ เท่าใดครับพ่อนี่ เท่าใดครับนี่
หมื่นเอ็ดครับ
หมื่นเอ็ดอ๋อหนึ่งหมื่น
หนึ่งพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน งัวผูเนาะเอาไปใส่บุญใส่งานพอดี
เออไปแจ้งงาน
เออใส่งาน
เออครับบ่เท่านี่สิแจ้งงานมาอยู่คน
<laughs>
งัวบ่ได้ถิ่น
แป้งหัวมันละแป้งไปเปล่า
เท่าไหร่
เอามาจากตัวแล้วพ่อ
สาม
ใช่ล่ะซุ่มไหนอีก ไหนยืนอยู่นั่นบ่ เท่าไหร่ล่ะแม่นั่น
เจ็ดห้า
ไอ้หมื่นเจ็ด
สิบห้า
โอ้สิบห้า ตัวนี้สิบห้านะครับ เบิ่งครับราคางัวนะครับ ตอนนี้หมื่นห้านะครับพ่อเพิ่น เท่าไหร่ก็ไอ้ หมื่นห้าบ่ โอ้หมื่นหกเอาอ๋อ
บักใหญ่นึงครับ
เออใหญ่สูงเนาะสูงร้อยสี่สิบ สูงร้อยสี่สิบ ยังบ่ผสมนี่เนาะ ท้องยัง
น้ำเลี้ยงครับ
เออมันขาดน้ำเลี้ยง นะครับเพิ่นกำลังต่อราคากันอยู่ หมื่นหกเพิ่นเว้า อืมเอาเบิ่งดู ให้เพิ่นเบิ่งคักๆดู เพิ่นเอาเขาไปเลี้ยงไป ขุน ไปกินเฟื่องกินหญ้า ครับเบิ่งครับพี่น้องเฮา หมื่นหกผู้ใดสนใจก็ เบิ่งเอา เพิ่นกำลังต่อรองราคากันอยู่นะครับเนาะ ตัวนี้ก็หมื่นเอ็ดนะครับผูนี่
ประกันราคาไป
เท่าไหร่แล้วครับนี่พ่อนี่
รู้จักไหม
อืม <laughs> หาเลาะเบิ่งนะพ่อเนาะเบิ่งราคาเบิ่งหยังไป เบิ่งบรรยากาศ ตลาดนัดโคกระบือท่าแร่นะครับก็ งัวก็เข้าหลายครับมื้อนี้
ยังซุ่มหมูไห่มึงจะเอาอยู่บ่
เอออยู่หยุดหยุดหยุดอีหล่ะหยุดหยุดหยุด ตื่นเนี่ยเนาะ หยุดตื่นแท้ นี่นะครับ ต่อรองราคากันอยู่ โอ้โตโตโต
เท่าไหร่
บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือ ตำบลท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับเนาะบรรยากาศมื้อนี้ก็ คึกคักนะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกหากัน หลายครับ
คนละครึ่งจักครึ่งเนาะ
เออพ่อ
เออนี่ไม่รู้
ไหนของพ่อบ่ เออตัวนี้เดี๋ยวพ่อ ของไฟดัด อ๋อ โอ้ หาเจ้าของยากครับเดี๋ยวนี้ คนกับเจ้าของบ่ได้อยู่นำกัน เจ้าของกับงัวบ่อยู่นำกัน ครับเบิ่งกันนะครับเนาะผมก็ถ่ายทำเพื่อให้พี่น้องเฮาได้รับชมบรรยากาศนะครับ อาจจะบ่ได้ข้อมูลนะครับข้อมูลอาจจะบ่ได้เชิงลึกนะครับ บางคนเพิ่นก็อาจจะบ่ อันนั้นปานใดนะครับเบอร์โทรเบอร์โทรอาจจะบ่ได้นะครับ เบิ่งบรรยากาศไปถามถามราคาไป ถ้าพ่อแม่พี่น้องเฮาอยากเลือกซื้อเลือกหา เขาเลี้ยงเขาคอกเขาฟาร์มก็ต้อง มาเบิ่งด้วยตัวเองนะครับเนาะเพื่อบ่การผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่งตัวนี้เพิ่นสิ ฮ้องเท่าใด เท่าใดล่ะครับนี่
อยาก
หมื่นเจ็ดบ่ครับแม่ลูกบ่ครับ แม่ลูกลูกตัวตัวผู้หรือตัวแม่ตัวแม่เนาะ ลูกก็ประมาณ หกเดือนเจ็ดเดือน ตัวนี้หมื่นเจ็ดนาะครับคู่นี้เพิ่นฮ้อง ผู้ใดสนใจเอาเขาไปเลี้ยงเขา ขุนเขาฟาร์มเขาคอกกินเฟื่อง ไม้นะครับต่อเฟื่องก็ หาเขาไปเนาะครับแล้วติดติดต่อเพิ่นได้ครับ มีเบอร์โทรบ่ครับพ่อ
มีอยู่
ครับขอเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหก
แปดสามสี่สาม
แปดสามสี่สามเนาะครับเนาะงัวอยู่ไสครับพ่อนี่
โพนนาแก้วครับ
โพนนาแก้วนะครับสกลนครเฮาบ่ไกลนะครับ ผู้ใดสนใจเพิ่นตั้งไว้ที่หมื่นเจ็ดนะครับราคาก็ต่อรองกันได้นะครับ ติดต่อพ่อเพิ่นเบิ่งนะครับเด้อผู้ใดอยากได้เขาไปเลี้ยง ตัวแดงๆเท่าไหร่น่ะพ่อ
สามพันห้าครับ
สามพันห้าครับ
สามพันห้าหมื่นสามพัน
สามพันห้า
อ๋อหมื่นสามพันห้าร้อยนาะครับ งัวโค้งเนาะครับก็ถือว่าใส่ใหญ่สูงร้อยสี่สิบกว่าอยู่ เอาไปกินเฟื่องกิน ต่อเฟื่องกิน ลูกเขาไม่นี่คือจิขึ้นเร็วอยู่
คุณไว้หรอกครับ
ครับตึงเร็วดอกกินห้ำกินหยังแหน่หน่อย สูงร้อยสี่สิบกว่าอยู่ครับแม่ แม่เลี้ยงเดี่ยว แยกลูกแล้วเนาะครับเนาะพ่อเนาะ
แยกแยก
เออแยกแล้วพ่อได้มาจักโตครับนี่
ห้าตัวครับ
ใช่ล่ะขายไปแล้ว
ขายเมื่อไหร่ครับ
เหลือตัวเดียวนี่เนาะ
เหลือสองตัว
โอ้เหลือสองตัวอีขาวเท่าไหร่ครับพ่อ
ข้าวนี่หมื่นสามครับ
หมื่นสาม โอ้นี่ก็ ราคาถือว่าซ้ำกันแล้วเนาะหมื่นสาม ห้าร้อย ครับใส่นี่ถือว่า พ่อเขาไปเลี้ยงนะครับ เลี้ยงจักเดือนหนึงก็ผสมได้แล้ว ครับอีขาวกับหมื่นสามอีแดงกับ หมื่นสามห้าร้อยนะครับมีเบอร์โทรครับพ่อ
อุ้ย
บ่มีเบอร์โทรเนาะครับเนาะครับบ่เป็นหยังครับ ถือว่า พ่อเลี้ยง
ยังไม่ยากได้จะกินอยู่ไหน
ก็มีพ่อแม่พี่น้องเขาก็เริ่มเข้ามาเลือก ซื้อเลือกหาเข้าไป เลี้ยงแล้วครับมีพื้นที่ นะครับเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว เพิ่นก็ว่า หนึ่งครับหลายแล้วครับ เริ่มคึกคักครับตลาด ผู้ใดสนใจก็มานะครับเด้อตลาดนัดวันเสาร์นะครับ งัวนะครับวันศุกร์เป็นควายนะครับ เบิ่งว่า
ร้อยหอบไปเลย
เบิ่งเล่ เบิ่งเล่หัวโลนเนาะครับเพิ่นห้องเท่าใดนี่ พ่อห้องเท่าใดครับนี่เล่หัวโลนงามๆนี่
สองหมื่นครับ
โอ้ราคาสองหมื่นเนาะเออ ขายแล้วเนาะ
ยังครับยัง
อ๋อ ราคาสองหมื่นโอ้แม่นท้องพ่อบอกพ่อนี่
ได้เลย
ครับสองหมื่นเนาะครับสายเล่สายขุน ราคาแตะต้องได้นะครับช่วงนี้ ราคาสองหมื่นครับใส่นี่
หมื่นสี่พันห้านะครับเด้อ
ไอ้บักนี่เดี๋ยวพ่อนี่
เออหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ โอ้ใหญ่ตันดีครับ หน้าตารอนะครับตัวผู้นะครับสายขุน
ผมยิงนะกองหัวสั้น
ค่ายค่ายเยอะห้าร้อย
อีนี่แหละพ่อ
ได้แล้วครับ
ขายแล้ว อ๋อครับ
เออมึงไม่ได้ที่ไหนนี่ เที่ยวไปเที่ยวมา
บรรยากาศ
กำลังเอ็นเดินหนาไหว
ข้อมูลเขาอาจจะบ่เข้าเชิงลึกนะครับเพราะว่าก็ แค่ให้พ่อพี่น้องเฮาได้เบิ่งราคา เป็นได้ขายเบิดแล้วบ่ครับทั้งนี้
ยังครับค่ายากขนาดนี้
โอ้ยบ่ว่าแล้วครับ
ชื่อเป็นนาเทพว่ะ
เออ ตำไปเรื่อยไปใช่แล้วครับของไอ้โอ้เล่นี่บ่ครับเล่สาว
ห้าร้อยยาก
โอ้ยตัวนี้บ่
ครับ
โอ้หมื่นห้าร้อย หมื่นห้าร้อยแล้วนี่เลยครับ
ห้าสิบสองช่องตัวนี่
โอ้เล่สองตัว
ครับ
เล่สองตัวนี่สามสิบสอง
ครับ
โอ้
ยากได้
ตัวนี้เนาะครับ แม่สาวเนาะครับ แม่สาว
แม่นี่
เออนี่แม่หนึ่ง สามหมื่นสองนะครับตัวละ สิบห้ากว่านะครับ สิบห้า สิบหก ตัวละสิบหกนะครับเพิ่นห้อง อ้วนๆน้อยๆนั่น
หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อย
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับ ผู้ใดสนใจเขาเลี้ยงเขาคุ้นเนาะครับเนาะ ติดต่อเพิ่นมานะครับมีเบอร์โทรป่ะครับ ศูนย์แปดหก
สองเก้า
สองหนึ่งเก้า
เจ็ดสี่ห้าสี่
เจ็ดสี่ห้าสี่นะครับติดต่อเพิ่นมานะครับเด้อมักตัวใด ขายทุกช่องทาง ว่าจะได้ขายนะครับแม่นครับมันก็คือว่าแหละครับ ในการตัดสินใจเพราะของมันก็เริ่มหลายเข้ามาก็
เป็นรุ่นกลางเหมือนว่าไง
เออผมพาไปเบิ่งเรื่อยๆแล้วครับบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือตำบลท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเฮาเฮามื้อนี้ก็วันเสาร์ที่ยี่สิบห้าก็คึกคักนะครับพ่อค้านายฮ้อยพ่อแม่พี่น้องเฮาก็เริ่มมาหาเลาะซื้อเลาะเบิ่งงัวไว้เลี้ยงแล้วครับ
ก็จะเอาเงินไปหรือว่าเอากระสอบอยากใช้ก็บอก
คุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้หยังมามื้อนี้ตัวใดน่ะ นี่บ่
เท่าใดเฮ้ย
<laughs> ใส่ของพ่อตัวนี้บ่
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้โอ้สามตัวสามตัวเลี้ยงอยู่นี่
แม่นเบิดเลยของเรา
อ๋อเท่าใดล่ะพ่อห้องตัวนี้
ตัวนี้เก้าพันห้า
โอ้เก้าพันห้าบ่ฮอดหมื่นเนาะเก้าพันห้าตัวนี้เลยพ่อหมื่นกับห้าร้อยตัวฟากไปเด้พ่อมาเบิ่งเนาะโอ้มันเป็นแม่ลูก แม่ลูกลูกตัวผู้เนาะเท่าใดล่ะพ่อห้องสองหมื่นสี่นะครับ ลูกตัวผู้เราฟากไปนั่นอีกเด้ตัวนี้เด้โอ้แม่ลูกคือกันโคมนี่ ลูกตัวผู้คือกัน เออเท่าใดล่ะพ่อสองหมื่นสามโคมนี่
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ตัวนั้น
หมื่นกับห้าร้อย
หมื่นกับห้าร้อยตัวนั้นเก้าพันห้าเนาะฝากไว้นั้นพ่อเนาะมีแต่ราคาแตะต้องได้นะครับช่วงนี้ราคาบ่ราคาบ่สูงนะครับ ผู้ใดสนใจเอาเขาไปเลี้ยงไปคุ้นไปกินต่อเฟื่องเขาดอไหมติดต่อพ่อเพิ่นมานะครับ เนาะมีเงินขนาดใดบ่ถึงหมื่นหรือมักขนาดใดก็ติดต่อพ่อเพิ่นมาเดี๋ยวเพิ่นหาให้เนาะครับเนาะเพิ่นมีงัวมีควายอยู่ตลอดนะครับพ่อเพิ่นเบอร์โทรนะครับพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกห้า
แปดหกห้า
เจ็ดศูนย์สามเก้า
เจ็ดศูนย์สามเก้านะครับ
ครับครับ
พ่อยังก่อนคือพ่อ
พ่อโส
พ่อโสนะครับแล้วโอ้โทษครับผม ครับ ครับถือว่าราคาแตะต้องได้นะครับ หมื่นห้าร้อย เก้าพันห้านะครับตัวนี้หมื่นห้าร้อยตัวนั้นเก้าพันห้านะครับ นี่ก็สองกว่านะครับโคโคมแม่ลูกสองกว่าก็ติดต่อพ่อเพิ่นมาเด้อครับเด้อ มีงัวตลอดหรือว่าผู้ใดก็มาเลือกเบิ่งมาจับมาบายเอายุค นี่ล่ะครับตลาดนัดโคกระบือ ท่าแร่ของเฮานะครับ ช่วงนี้ก็น่า ซื้อเขาไว้นะครับ บรรยากาศนะครับ ส่วนนี้ของไผพ่อน ง้อ โนไอ้บักภูเนี่ยครับ เศร้าหก โอ้ผู้ สายขุน เศร้าหก ผู้ใดมักงัวเขาขุนก็ ต่อรองเพื่อนเอา มาเบิ่งเลือกซื้อเลือกหาเอานะครับที่ตลาดนัดนะครับเฮาซื้อทาง ออนไลน์บ่ได้หรอกครับพ่อแม่พี่น้องเฮา ปกติแล้วก็ผมบ่แนะนำเนาะครับการซื้อออนไลน์นี่คือการแค่เบิ่งประเมินราคา ว่าเฮามีเงินอยู่ประมาณนี้เฮาสิได้ส่ำใดเนาะครับถ้าเฮาสิซื้อจริงๆแล้วเฮาต้อง
น้อย
เข้ามาที่
ใหญ่นะคะ
ตลาดนัดเนาะครับมาเลือกซื้อเลือกหาเอานะครับ
เดินตลาดเรานะคะมี วัวน้อยอยู่ประมาณห้า
เพื่อบ่ให้เป็นการผิดพลาดนะครับเนาะ
ตัวแม่
พ่อแม่พี่น้องเฮา
จะรถไปเส้นใดบอกนะคะเดี๋ยวเจ้าของเพิ่นมีรางวัลให้
บ่แม่นว่าจิ ให้
ยินวัวรถไปอยู่นะคะมีเชือกนำ วัวน้อยประมาณห้าเดือนนี่ค่ะ ตัวแม่เด้อค่ะรถไปแก่ไหนเนาะบอกเพื่อนแม่เขาบอกชื่อชื่อขายกันได้ได้เลยค่ะ
ครับ
นะ
แล้ว
ผมมีแล้วครับ
อ่าวัวออกถนนดูด้วยนะคะถนนว่ามีวัวออกไปไหมเดี๋ยวแล้วสรุป
ตัวไหนครับตัวไหน
นะครับเพิ่นก็กำลัง
เราไปเรียกเลยค่ะเด้อ
คึกคักครับตลาดมื้อนี้เสาร์ที่
อันวัวน้อยห้าเดือนตัวแม่เลยค่ะประมาณห้าเดือน
ยี่สิบห้านะครับ ใครอย่าลืมครับผู้ใดสนใจก็มาเลือกซื้อเลือกหาเอาที่
แก่ใดไปเห็นก็บอกเลยค่ะบอกชื่อชื่อขายก็ได้เพื่อมีรางวัล
ตลาดนัด นะครับ เหลือผู้ใดอยากขายก็มาขายที่นี่ใครอยากซื้อก็มาซื้อที่นี่นะครับ มาเบิ่งราคา บางที่ผมก็อาจบ่ได้ข้อมูลที่ลึกนะครับ เพราะหนึ่งบ่อยากสิไปสอเพิ่นหลายนะครับบางคนเพิ่นก็กำลังสิซื้อสิขายหรือว่ามีลูกค้ากำลังต่อรองราคาอยู่เฮาก็ไปสอไปวุ่นวายเพิ่นหลายก็บ่ได้นะครับต้องให้ ความเป็นส่วนตัวของพ่อค้านายฮ้อยเฮานำเนาะครับ รบกวนหลายบ่ได้นะครับ ผมก็ถ่ายทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ตลาดนัดโคกระบือ ตำบลท่าแร่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครของเฮา เฮาสิซื้อเขาเลี้ยงเขาคอกเขาฟาร์มเขาขุนเฮาต้องมาเลือกซื้อเลือกหาด้วยตนเองนะครับ เฮาจะมาซื้อทางออนไลน์หรือจบกันทางโซเชียลแบบนี้ผมก็บ่ค่อยแนะนำเนาะครับหรือว่าก็แล้วแต่ความถนัดของพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะครับ ในช่องของผมก็สิบ่ค่อยไปสอนะครับ สอเพิ่นหลายบางทีเพิ่นก็อาจจะ คือว่าล่ะครับใจเพิ่นใจโตเนาะครับเนาะ รบกวนหลายก็เป็นการจู้จี้จุกจิก บางทีเพิ่นก็สิซื้อสิขายกันอยู่แล้วเนาะครับ ทางที่ดีเฮาอยากได้งัวได้ควาย เข้าคอกเข้าฟาร์ม เฮาก็มาเลือกเบิ่งเอาด้วยตัวเองเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องเฮาให้เข้าใจตรงกันเนาะครับเนาะ ข้อมูลเหมือนที่ถามไปจังใดก็คือเก่าล่ะครับผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮา
แม่กับลูกนี่หมื่นเอ็ด
มาเข้าเบิ่งเท่าใดครับนี่
หมื่นเอ็ดหมื่นเอ็ด
หมื่นเอ็ดสองตัว
สองตัวหมื่นเอ็ด
โอ้ก็พอเอาเนาะ
ว่าเอาเอาเนี่ยขายจริงนะนี่
โอ้
ไม่ได้ตัวได้นี่
สายสายดำ
เออ
สายดำหมื่นเอ็ดครับผมดู เบิ่งดูครับ
เอาบ่ นู้นนู้นกลับมาหมื่นหนึ่งมีคนปิดให้
น่าน่าได้แล้วเขาได้ขายแล้วเนาะครับ
อ่า
เออสองตัวหมื่นหนึ่ง
เอาอ่ะ เออ
อ่าไปได้แล้วเห็นบ่เลี้ยงจักหน้อยก็ตึงอ่ะเนาะ
โอ้ยขายตัวเดียวก็ได้ละหมื่นหนึ่ง
<laughs> โอ้ยป่านงัวลักเนาะบาดนี้ <laughs> เออครับสองโตหมื่นหนึ่งครับเดี๋ยวนี้ โอ้
เอาวัวน้อยเรือน้อยห้าเดือนด้วยจ้ะตัวแม่
จะนายแล้วครับ ได้แล้ว เบิ่งครับเฮาก็มาเบิ่งมาหยังเอาแล้วครับเงินอยู่ในถุงเฮา
หมดแล้วหรือยังคะ อ่าโอเคหมดแล้วขอบคุณมากมารับรางวัลนะคะ
ในบัญชีเฮาเฮาบ่แม่นสิไปโอนไปมั่วซั่วนะครับมีแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือการต้มตุ๋นการหลอกลวงกันนะครับ เฮามาเบิ่งเลือกซื้อเลือกหาด้วยตนเองมักจังเอาบ่มักเฮาก็บ่ไปบ่เอานะครับบ่ว่าเฮาซื้อไปเลี้ยง บ่แม่นเฮาซื้อไปฆ่านะครับเอาผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาต้องซื้อไปเลี้ยงกันซะส่วนมากนะครับต้องมาเลือกซื้อเลือกหาเอา ให้มันถูกใจนะครับ
ครับ มาแม่ไปแม่
อะ ใช่ล่ะได้หยังมาล่ะ
ทั้งหมดนี่แหละแม่นเบิดมัน
บ่
มันเป็นงัวตกหล่นเหมือน
เออมีแต่งัวไอ้
เอองัวจาก
งัวบ้านเฮา
งัวบ้าน
มีแต่ใส่ สิบนิดๆบ่ครับ
ครับ
เท่าใดล่ะนี่แม่นี่
ที่สองปลาย
สิบสองเออ
นี่มันอ้วนดี
เออ
แปดพันห้า
โอ้คู่นี่ คู่นี่แปดพันห้าแม่ลูกแปดพันห้า
งัวบ้าน
อันนี้หมื่นสอง
ครับ
คู่ใดอีกอะครับ โอ้ไอ้คู่นี่เด้ เออนี่สิบสาม ดำกับแม่น อืม มีแต่โคมแม่ลูกเนาะครับเนาะมือนี่เนาะ
ครับครับ
มีแต่ราคา ราคาชาวบ้านเฮาหมื่นกว่าบาท งัวบ่แม่นใส่ใหญ่นะครับ
อันนี้มันเป็นงัวเนื้อของเพิ่น
เออตัวนี้เพิ่นขายแล้วนี่เนาะ นี่ก็ถือว่า นั่นขึ้นมาจักหน่อยแม่ดำเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
แม่ดำนี่เป็นห้อง
โอ้ แต่ตัวนี้เท่าไหร่ก่อนตัวนี้
สิบสาม
สิบสามเนาะ ถือว่าราคาพ่อเออราคาห้องยังต่อรองได้อีกนะครับเนาะเจ้าของมาทางไหนล่ะเจ้าของเพิ่น
บอกเลาะอยู่นี่
เออไปหาซื้ออีกละ เพราะว่าเนาะเงินบ่อึดเพิ่นซื้อจับไว้ นะครับเนาะ ผู้ใดสนใจโคมละ สิบกว่าๆนะครับ สิบเออโอ้มีทุกราคาครับสนใจก็ติดต่อเพิ่นมาเบิ่ง เฮามีเงินเท่าใด เบอร์โทรเสี่ยเพิ่นจำบ่ได้หรือว่า
จำบ่ได้
เออเบอร์โทรเจ้าของน่ะโลดอ่ะ
ครับศูนย์หกสามหนึ่งสามเก้า
ศูนย์หกอ่าอ่า
สี่เจ็ดสามสอง
ครับผู้ใดสนใจราคา เท่าใดก็ติดต่อเพิ่นมาเบิ่งนะครับเด้อราคาต่ำหมื่นหรือหมื่นนิดๆโคมแม่ลูกหรืออยากได้แบบใดครับ
หญ้าสวนมะนาว
ครับเออไปปล่อยในสวนบักนาวสวนปาล์มสวน มันก็ ติดต่อเพิ่นมาครับมีแต่
งัวตัดหญ้างัวตัดหญ้า
งัว ครับ งัวบ่เลือกหญ้าพวกนี้เนาะครับ ติดต่อ เสี่ยเพิ่นมา เบอร์โทรอีกนะครับเบอร์โทรเจ้าละ
ศูนย์หกสามหนึ่งสามเก้าสี่เจ็ดสามสอง
ครับผมผู้ใดสนใจติดต่อเพิ่นมานะครับเด้ออยากได้ราคาใดเพิ่นหาให้ อืมบ่อยากขึ้นแล้ว โอ้มันอยากขวางอยู่ดิเนาะงัวเนาะขวางขนาด เป็นไดได้หยังมามื้อนี้ โอ้ใส่
ลงมือ
โอ้วันนี้เอาควายมาขายน้ำเพิ่นอยู่เอาพุ่นบ่เอาไปลงไอ้พุ่นบ่
ลง
<laughs> ครับผมครับผม ครับบรรยากาศนะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ผมก็สิจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ในคลิปวิดีโออาจจะบ่มีภาพหรืออาจจะมีภาพเสียงที่บ่เหมาะสมหรือ อาจจะบ่ถูกใจพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ เกิดว่าผมรายการที่ ในคลิปผมคือเป็นคลิปสดนะครับบ่มีการตัดต่อบ่มีการดัดแปลงอิหยังทั้งสิ้นนะครับ เป็น บรรยากาศสดๆนะครับในวันที่ ยี่สิบห้าตุลาคมนะครับเป็นบรรยากาศสดๆของเฮา บ่มีการตัดต่อบ่มีการปรับ ภาพปรับเสียงนะครับ อย่าลืมผู้ใดต้องการซื้อขายงัว ก็เข้ามาที่ตลาดนัดโคกระบือ ตำบลท่าแร่นะครับอำเภอเมืองนะครับจังหวัดสกลนครของเฮา วันศุกร์ก็จะเป็นควายนะครับ วัน เสาร์ก็จะเป็นงัวนะครับก็พ่อแม่พี่น้องเฮาก็สนใจนะครับมีพื้นที่เลี้ยงมีหญ้าข้างบ้านข้างนา งัวสวนหญ้ารกนะครับมาหาเลือกซื้อเลือกหา ได้เลี้ยงนะครับใส่ หมื่นกว่าหรือ บ่ถึงหมื่นก็มีเนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ